สบายดีคนน้อยๆ สบายดี เจ้าขึ้นไปยังลูก สบายดี สบายดี สบายดีท่านผู้ชม เจ้าขึ้นไปหยัง เจ้าขึ้นไปหยังคอกเป็ด หลังเป็ด อันหลังอันนั้นนะลูก หืม ตำเห็ดพี่น้อง ตำเห็ด นี่ เห็ดเด้อ อันนี้เห็ดนางฟ้า เป็ดไก่ เปิดแล้วน้ำนะลูก เปิดแล้วน้ำนะ เปิดแล้วน้ำนะแนน เปิดน้ำให้แม่ติ้งแล้ว เปิดแล้วบ่ลูก สบาย สบายดีเนี่ย สบายดีให้แม่เนี่ย สบายดี สบายดี สบายดีทุกคน
สบายคุณ สบายคุณแม่
สบายดีคุณแม่ อะไร เฮ็ดดีๆ เฮ็ดดีๆ ลูก เฮ็ดดี
สบายคุณแม่ สบายคุณฉันก็จะพายแม่
เฮ็ดดีๆ ลูก เฮ็ดดีๆ
สบายคุณแม่